ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เช้าอีกหนึ่งวันนะคะ เธอเข้าโค้งนะคะ <laughs> เธอเข้าโค้งนะ เอาสองคนก็เอามอเตอร์ไซค์ออกมาอีกแล้วอุ้ยบรรยากาศเชียงรายในช่วงเวลา
โอ้
โอ้โอ้โอ้
ร้านนี้ใช่ไหม แบบนี้อะนะ
นี้อะไรคะ เราก็จะมากินค่ะ มีข้าวมันไก่ข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยว ข้าวซอยเอ้ยมีข้าวซอยด้วย เดี๋ยวไปกินข้าวซอยกัน ไป โอเค ก็แถวบ้านเลยนะคะ นี่เราสองคนเอามอเตอร์ไซค์ออกมาอีกแล้วนะคะ ไปเราไปชมบรรยากาศกัน ไป
พิเศษกับธรรมดา
พิเศษกับธรรมดาเหรอ ก็ลองถามพี่เขาดู พิเศษกับธรรมดามันต่างกันยังไงอ่ะ น้องถาม
จะมีมันจะเยอะจะได้เยอะพิเศษก็จะได้เยอะ
อ๋อ
อ่า
อิ่มจุกๆไปเลย
อ๋อ
<laughs>
ค่ะ แนะนำตัวก่อน
นึกว่าคำคำมัน
แนะนำตัว หนูหนูมาจากเชียงตุงนะคะ เอ้ย <laughs> เออ อย่างนี้ก่อน
ยิงเอ็นใช่ไหม
<laughs> อ่าเมื่อกี้ถามพี่เขาว่าพิเศษกับธรรมดาใช่ไหม
ใช่
งั้นเธอก็เอาจุกๆเอาเป็นพิเศษไปเลย ถ้าเป็นพิเศษก็เพิ่มสิบบาท
เพิ่มยี่สิบ อ่ะ
เพิ่มจะมีเพิ่มข้าวเพิ่มไก่
อ๋อเพิ่มขึ้นมานะคะ
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
อ๋อ
ปริมาณจะมากกว่า
อ๋อ ค่ะ ส่วนน้องแป้งเอาข้าวซอย
ไอเราก็คิดว่าพิเศษนี้มันจะมีอะไรนะ
<laughs> มีอะไรกระจุกกระจิกมาข้างๆใช่ไหม
มี อืม
อ๋อ งงกับพิเศษที่บ้านบ้านเขาใช่ไหมเออ
อืม
ก็คือถ้าเป็นบ้านเราไม่มีเนาะ
ใช่
เราก็จะขายเป็นอย่างเช่น
ธรรมดา
ชามนี้เอ้ยก็มีอยู่นะ บ้านเราก็มีอยู่นะเพียงแต่ว่าจะเอาเพิ่มไหม แต่เราแค่ไม่ใช้คำว่าพิเศษ
อ่า เออนั่น
<laughs> แล้วเราก็เวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวในในตลาดอย่างเงี้ย เราจะพูดว่า เอาลูกชิ้นเพิ่ม เออ จะพูดประมาณนี้ เอาเพิ่มอีกห้าร้อยหรือว่าหนึ่งพันจาร์ดไปเลย นะคะ น้องแป้งก็จะกินข้าวซอยยังไม่ได้กินเพราะว่า อี พี ก่อนหน้านี้น้องแป้งไปแถวบ้านนู้นก็คือไปกินข้าวมันไก่มาแล้ว วันนี้ก็จะลองชิมข้าวซอย โอเค เดี๋ยวก็จะซื้อไปให้พี่ป๊อปเหมือนเดิมค่ะ ยังไม่ตื่นแน่เลยนะคะ
ยังอืม
ก็อันนี้จะเป็นแถว ยังเป็นยังเป็นเส้นเขาเรียกว่าถนนเส้นอะไรคะ
อ่าเส้นพญาเส้นเส้นตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าสวนพร้าว
สวนพร้าว
จ้ะแล้วก็
สวนพร้าว
โซน โซนข้างในเขาจะเรียกว่าพญาเมงราย
อ๋อสวนพร้าว
อ๋อ
จ้ะ
ตรงนี้จะเป็นซอยส้นพร้าว ส้นพร้าวอ๋อที่เราอ่านจากป้ายนู่นไง
อืม
นู่นนู่นนู่นส้นพร้าวไม่มี เออ
มีแต่ต้นมะพร้าว
ค่ะ มีต้น <laughs> มีต้นมะพร้าวไม่ใช่นะ ค่ะ ขายมานานหรือยังคะ
อ๋อ ขายข้าวมันไก่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ยี่สิบปี
โอ
โอ้โห
้
นี่เพิ่งจะเกิด <laughs> ตำนานที่สุดแล้วแสดงว่าฝีมือนะคะ
ใช่
โอเค เป็นเป็นคนจิ้งไฮ้แต๊ะๆกับเจ้า
ใช่จ้ะ
เอาเออนี่จะอู้เหนือก่อน
อืม
พอดีหนูมาจากเชียงตุงในรัฐฉานนู่น
อ๋อเหรอ
ค่ะ
มากี่วันคะ
มาหลายวันแล้วค่ะ ไปเชียงใหม่แล้วก็วนมาพักที่บ้านพี่ดอนบีบีโฮมอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ่ะเป็นญาติกันเหรอ
เป็น
ไม่
ก็เป็นอะไรคะเรียกว่าเป็น เอฟ ซีรู้จักอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเป็นพี่
อ๋อเป็น เอฟ ซีอ๋อ
ค่ะ <laughs> พอดีหนูทำรายการช่อง
อันนี้อันนี้อันนี้ไลฟ์ไลฟ์สดใช่ไหม
เป็นถ่ายเป็นคลิปค่ะ
ไม่ใช่
อ่า ก็เหมือนกับไลฟ์สด เดี๋ยวก็ปล่อยเลยอย่างเงี้ยค่ะ นี่มีคนมากินแล้วเห็นไหม ถ้าเราพูดว่า บี บี Home หรือว่า บี บี Shop นี่นะคะ แถวนี้เขาจะรู้จักกันหมดเลย <laughs> ใช่ เพราะว่าส่วนมากการก่อสร้างหรือว่าอะไรแบบเนี้ย พี่ดอนบอกว่าเขาก็จะมา
มาในนามเสี่ยดอนใช่ไหม
อ๋อ เสียดอนใช่ค่ะ
เออเสียดาย
อ๋อ รู้จักนี่
พี่ใหญ่นี่ไม่มีใครไม่รู้จัก
<laughs> ใช่ ไม่มีใครไม่รู้จักดังกว่าเราอีกนะ
ใช่
<laughs> นี่มาแล้วข้าวมันไก
อ๋อ
่
ขอบคุณครับ
โอ้โห จุกๆไปเลยเธอนี่ อือหือเธอดูตรงนี้สิ
อ๋อ
นี่เลย ว้า
อ๋อ
ว เป็นไง นี่อย่าเผลอกินพริกตัวนี้ไป
น่ากิน
ฉันกินแล้ว อันนี้เลยนะ
อืม
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะเอาอะไรไปให้ อ่า พี่ป๊อกดี
อ่ามันก็มีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวมันไก่มีข้าวขาหมูด้วย
เออ คือเมื่อคืนเราเราซื้อข้าวซอยมาให้พี่เขาแล้วเนาะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
ใช่
เอาเป็นข้าวขาหมูไปให้พี่เขาดีกว่า
อืมเป็นเมนูบ้าง
เป็นเมนู อันนี้น่าจะเป็นชนเผ่า ฟังเสียงแล้วเป็นกะปะปะกะยอไหม นะ
อืม
แล้วมันก็รู้จักอยู่นะปะปะกะยอ
นะ เออมัน
ปะปะกะยอ เป็นชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งที่อยู่ในประเทศไทย ก็ส่วนมากจะอยู่
อืม
ตามบนดอยอังคางหรือว่าบนดอยแม่สลอง เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะต้องได้ไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องเลือกแล้วว่าเราจะไปแถวไหน คือจะมีเลือกอยู่ว่า ไปไหนไปไหน อันนี้ อืมรอดูหน้าตาข้าวซอยนะ
อืม
พี่พี่กุ๊กกิ๊กบอกว่าจะทำข้าวซอยเลี้ยง แต่ว่าพี่เขามีงานแล้วจะต้องเข้าในเมือง เมื่อคืนเข้าในเมืองประมาณสามทุ่มอะ
สี่ทุ่มสามทุ่มอืม
สี่ทุ่มเลยเนาะขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ เออเดินทางที่นี่คือเวลาขับรถคนเดียวก็คือปลอดภัยนะ เออไม่เหมือนบ้านเรานะ
มีไฟเต็มเลยเนาะ
คะ
มีไฟเต็มถนนเลย
ใช่มีไฟเต็มแล้วก็พาน้องน้องมิกกับต้องไปโรงเรียนนะเออ อันนี้เป็นเส้นเราเลยบ้านแม่ลุงมาเอ้ยยังไม่ถึงบ้านแม่ลุงอยู่นู่น
มันไม่ลงอยู่นู่น
ค่ะ ข้าวซอยมาแล้วดูหน้าตาข้าวซอยกันก่อน
อ๋อ
ว้าวอุ้ยน่ากินไหม
น่ากินน่ากิน
เฮ้ยมีมะนาวด้วยมีหอมแดงด้วยโอ้โห
อันนี้อะไรนะ
ข้าวซอย ข้าวซอยถ้าเป็นบ้านเราข้าวซอยจะเป็นเส้นขาวแล้วก็เป็นเส้นสดนะอันนี้เราจะ
อืม
ข้าวซอยจุ่งเพราะว่าทำมาจากแป้งใช่ไหมถ้าเป็นบ้านเราจะเรียกว่าข้าวซอยจุ่งอ่ะ
อ่ะ เส้นมันอยู่ไหน
นี่เส้นมันอยู่นี่
อ๋อมันมันเหมือนกันเลยเหรอ
มันเป็นข้าวซอยจุ่งมันเป็นเส้นข้าวซอยจุ่งมันเป็น
อื ม
เป็นหมี่อย่างเงี้ยเออแต่ที่นี่เรียกข้าวซอยนะแล้วเขาจะใส่อันกรอบๆนี้ด้วย น่าจะเอาอันนี้ไปทอดอ่ะมีหอมเจียว แล้วก็อุ้ยมีจิ้นไก่ด้วยข้าวซอยไก่
อืม นี่ใส่ให้หมดเลยเนี่ย
มา แต่คอแบบข้ามหอมแดงไปได้ไหม
เนาะ
แต่ฉันจะเอามะนาว
นู่นนู่นผักผักชมก็มี
โอ้โห
ใส่นี่อีกใส่นี่อีก
ไม่ได้ แล้วก็เพิ่มพริกก็ได้แล้ว อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากินนะ
น้ำลายไหลแล้ว
ใช่อึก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 เลยนะเนี่ย <laughs>
อึกอึก ตักมาได้เป็นถังเลย เธอนี่ก็ว่าไป อ่ะเอาช้อน
นี่ของเราก็ข้าวมันไก่นะครับแล้วก็มีน้ำซุป
เอ้ยชอบตรงที่แบบมีอันนี้ให้อ่ะมี เลือดให้อย่างเงี้ย
โอ้น่ากินอ่ะ น่ากินอ่ะ
อืม เอาไหมอีกอ่ะ
เนี่ยต้องกินข้าวมันไก่เนี่ยสั่งมาพิเศษด้วยเนี่ย
เออชิมดูกันเนี่ย
อืม
โอ้โห แต่ว่าเหมือนจะมีน้ำตาลน้อยหนึ่งนะ ออกหวาน
กินไปเถอะเป็นอย่างรอ
ได้อยู่แต่ว่าฉันใส่ความเปรี้ยวไปแล้วไง
อืมนุ่นผักส้มนี่ก็ใส่เลย
อืม อือฮะ อร่อยมาก ขอกินเส้นก่อนนะ โอเค ชิมดูแล้วอร่อยมากของกินพี่น้องเจียงไฮ้เปิ้ลหวานแต้ๆเนอร์
อืม
อืม หวานนี่คือภาษาฉันแล้วอ่ะ <laughs> อืมลำแต่แต้เนอร์
อร่อย อ่า
ข้าวซอยเจียงไฮ้เปิ้ลลำแต่แต้เนอร์เจ้า ไม่เหลือ เขินโอเคกินก่อนค่ะ นี่บรรยากาศในร้าน ก็บ้านๆนะคะ อยู่ตรงริมทางเลยนี่เลยถ้าเราเลยไปตรงนี้ก็จะเป็นบ้านแม่ลุงแล้ว เราเราแค่ข้ามมาประมาณ
อีกไม่กี่
เท่าไหร่เองไม่กี่เมตรเอง
ใช่
นะคะ
ชิมดูหน่อยนะครับ
ชิมเลยถูกใจเธอแน่นอนรับรองร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเธอชอบรสนี้
อืม
ใช่ไหมแลกกันมา
อร่อย ไม่เนี่ย
และฉันให้เธอกินข้าวนี้ครึ่งหนึ่งฉันขอกินแค่ครึ่งหนึ่ง
อืม อืมนะ
เออมา
อืม
เปลี่ยนใจ หมดเกลี้ยงเราสองคนไปต่อ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้เราจะไปไหนอีกนะ ต้องรอติดตามชม อุ้ย อิ่มแล้ว
ไปถึงนี้เลยไม่ได้เนาะ
ไป เออเออต้องไปฝั่งนู้น อย่า อย่าขับรถผิดเลน
มันไม่มีเกียร์ไงเราก็ งงงอ่ะ
<laughs> โอ้ยเธอ
รถหน้าหมางาน
เอาถึงแล้วถึงบ้านแล้ว
เดินเอา
แป๊บเดียวเดินเอายังได้เลยเนี่ย โอ้ยงั้นฉันพาเธอไปเยี่ยมอันนั้นน่ะทีมงานพี่ป๊อปปี้เอาพี่พี่ดอนกี่เดือ
เอานี่ไปให้ให้เขาเขาก่อน
เอาอันนี้ไปให้พี่ป๊อปปี้ก่อนแล้วก็ อ้าวไม่ใช่ตรงนี้อันนี้เลยนะคะจะเป็น จะเป็น อะไรอ่ะ คือสีเหลืองมันจะเด่นมาเลยนะ
ใช่
ทุกคนหลังจากที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวมานะคะเราก็กลับมาที่ห้องค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพี่ไปดอนไปธุระข้างนอกนะคะ เดี๋ยวน้องแป้งก็จะไปเล่นกับคนงานพี่เขาแหละคือมาทำงานอยู่ข้างหลังเนี่ย ก็คือเปิดประตูตรงเนี้ยทะลุออกไปได้เลย ไปไหมเธอ ก็คือพี่ดอนนะคะก็ขอขอบคุณขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอขอบคุณบนหน้าจอนี้เลยนะคะที่ดูแลในการต้อนรับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นในช่วงเวลาที่พักผ่อนนะคะ เธอ ถ่ายคลิปอยู่
อ๋อที่ไหนอยู่ไหน
อันนี้เป็นห้องแบบกว้างมากนะคะที่ที่น้องแป้ง มาพักเนาะแล้วก็เธอก็นอนข้างล่างฉันนอนข้างบนข้างบนนะคะ เราเราพักหลายคืนมากแล้ว ค่ะ มีห้องน้ำในตัวเดี๋ยวน้องแป้งพาไป ชมเลยนะคะนี่ เป็นมี โอ้โห เป็นอันนี้ค่ะนี่ โอ้ยตรงนี้ซักผ้าอยู่นะคะก็คนงานอยู่นู่นค่ะ โอเคอุ้ยอุ้ย โอเคเราก็ออกมาข้างนอกนะคะหลังจากตอนเช้าเราก็หาอะไรแบบกินไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้เราก็ เชิญพี่โป๊กออกมาด้วยเอามอเตอร์ไซค์มาคนละคันนะคะอ๋ออ๋อเดี๋ยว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  เอาเอาวนกลับมาที่บ้านจริงๆซอยบ้านอ่ะน่าทำคลิปมากเลยนะบรรยากาศดีอ่ะฮะ
ทะลุกันหมดเลยเนาะ
เออทะลุไปหมดเลยอ่ะ นี่น้องหมา ไปที่นี่สิไปที่นี่สิ ลุงดำลาบปลาเราจะไปตามอักษร ลุงดำลาบปลา นี่ถึงแล้ว
ร้าน
เป็นบ้านเหรอ
นี่ไง
เออได้อยู่นะ
เออได้
ไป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 นี่นี่ไปลุงดำ
มันเลยมันเลยมันเลย
ไปบ้านลุงดำ
มันเลย
ไปไปไปเออเลยพี่ป๊อปแน่ เฮ้ยดูอิฐแบบตกแต่งไว้สวยมากเลยอ่ะ
อืม
อุ้ยได้ได้ได้ไป ร้านปลา
โอ้โห
ร้านลาบปลาลุงดำพยายามเบงลาย เอ้ยพ่อค้าอ๋อมีมีมา วิบรรยากาศบ้านบ้าน แล้วอาหารของเรา นี่มันมีอันนี้ด้วยนะมีข้าวเหนียว อันนี้เป็นอะไรอะที่เราสั่งอะ ลาบสุกเออลาบสุกลาบปลาสุก
ปลา
มามามาเรากินก่อน บรรยากาศในร้านนะคะ
อืมที่นี่ก็มีเนี่ยอะไรไหนวะ
อืม อร่อยมาก
เมนูเมนูเหลืออะไรอีกอะ
ส้มตำแล้วก็หมูทอด อันนี้เราสั่งมาลาบปลาอุ้ยมาแล้ว
เห็นไหม ต้องไหม
ค่ะ ลาบปลาอร่อยมาก
น้ำปลาเหรอ
อือหือ เอาให้พี่ป๊อกเลย
โอ้ย
ใช่ อือหือ
อร่อยไหม ให้ก่อน ถ่ายปุ๊บ
อืมน้ำจิ้มหกเลย อือหืออร่อยนี่ส้มตำไข่เค็มนะพี่
ใช่
ชิมดูก่อนยังไม่เคยสั่งกินอ่ะ
ต้องกินก่อน
ไข่มันจะอยู่ข้างล่างส้มตำมันอยู่ข้างบนอืม
เออต้องถ่ายสวยๆก่อน
แล้วก็ หมู
ผมสั่งให้อ่ะแต่เดี๋ยว
อันเนี้ย ธรรมดาที่ไหนเรา
อืม
ตามมาจากใต้เลยนะลุงดำนะ ดูหน้าตา
เออ
คือส้มตำไข่เค็มอะไข่มันจะอยู่ข้างล่างนะคะทุกคนดูลาบปลาเราหมดไปก่อน
อืม อืม คิดว่าปูนะนั่น
ปูเหรอ
<laughs>
ไข่ไข่ ไข่เค็มอร่อยมากขอกินกันเด้อทุกคน
อร่อยอร่อย
เนาะ
อืม
มาสุดท้ายแล้วนี่ยังไม่ไปถึงไหน นี่ บ้านน้องแป้งจะได้สี่โมงเองนะพี่บ๊อบ
อ๋อเหรอ
ค่ะก็มาแวะอเมซอนกันนะเรา
ใช่
คาปูชิโน่ว่าน้อยเอ้า นี่
อันนี้ของผมมันมีช้อนด้วยอันนี้ของพี่
เอาเหมือนกันกัน วันนี้วันนี้หนึ่ง อี พี เนี่ยเราก็วนอยู่ในเชียงรายขับมอเตอร์ไซค์แอบ ไม่ทันเป็นฝันเลยเนาะเนี่ยฉันก็ว่า
ปั่นเหรอ ปั่นนี้อร่อยกว่าไหม
ปั่นปั่นก็จะได้กินทั้งน้ำแข็งเลย
นี่เป็นอะไรวะ
วันนี้ก็เมื่อกี้ก็ไปหาแม่ลุงมาอีกแล้วนะคะแล้วก็แต่ว่าวันนี้ไม่เจอ น้องมิกน้องมิกเข้าในเมืองไปแล้วเดี๋ยวแม่ลุงจะไปในเมืองไปทำธุระนะคะแล้วก็ส่วนเราก็จะต้องวนไปมาอีก
อะไรหรอครับ
Wi-Fi มาแล้ว
หืม
อยู่ข้างล่างสุด ต้องใส่ Wi-Fi เรามี password ข้างล่าง ต้องมี password
มันให้เราอันเนี้ยมันใส่
นี่
ของเราเป็นคาปูชิโน่ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะวันนี้ เป็นวันที่เราหมดในการที่เราสแตมป์มาจากด่านนะ เราดูก่อนหน้านี้ว่าเราจะข้ามได้ไหมก่อนเราจะทดสอบนะ การที่เราใช้
ใช่
ใช้บัตรแล้วข้ามมาเนี่ยจะโดนปรับเท่าไหร่ นะคะ
เราเลยหนึ่งวันวันนี้
เราจะเลยประมาณหนึ่งถึงสองวันนี่แหละเออก็ลองดู
ใช่
อี พี หน้าก็แล้วกันน้องแป้งก็ลุ้นไปพร้อมๆกันจริงๆวันนี้เราต้องข้ามไปฝั่งท่าขี้เหล็กแล้วเราต้องสแตมป์ออกแล้วแต่ว่าเราจะอยู่ต่อ
เราดื้อ
หนึ่งคืน แล้ว ก็ลองดู เราจะโดนปรับหรือว่าจะโดนจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งก็ว่าไป อันนี้คือจะเป็นประสบการณ์ แต่ก็ไม่ควรทำนะคะ
ใช่
เพราะว่าเราจำเป็น
ใช่เรามีเหตุจำเป็นนะครับ
เนาะ เราเป็นเรามีเหตุจำเป็นนะ
ใช่เรามีเหตุจำเป็น
ไม่ควรนะคะไม่ควรนะคะน้องๆเนี่ยน้องๆหนูๆอย่าทำตามนะคะ
คำเตือนคลิปนี้ ตั้งแต่อายุสิบแปดปีขึ้นไปก็ดูได้ <laughs> อะไรวะเนี่ย
เช้านี้ก็วนไปแถวบ้านพี่ดอนนี่แหละค่ะก็จริงๆอเมซอนก็
<laughs> มิส
อเมซอนก็อยู่ตรงสาขาสองของ บี บี Shop เลยจริงๆแล้วพี่พี่ดอนบอกว่า ไปลองไปดูไปไปไปเดินเล่นดูแล้วก็ไปไปนั่งเป็นเพื่อนน้องที่พนักงานหรือว่า ไปดูสินค้าอะไรได้อย่างเงี้ยนะคะเออเราอยากได้แล้วเราก็ลองดูเออต้องซื้อถึงแม้เป็นเจ้าของก็ต้องซื้อนะคะต้องซื้อแบบเออเพราะมันเป็นสินค้าถูกอยู่แล้วนะคะทุกคนเออก็ถ้าใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวพญามังรายนี่ก็ลองแวะนะคะลองแวะดูนะคะสินค้าดีมาก
ใช่ ชิมนี่ดูอร่อย ไม่ชอบใช่ไหม
ฉันจะไม่เป็นรสชาติฉันจะไม่เอาโอเคขอนั่งแบบชิวๆในห้องแอร์กันเพราะเราขับมอเตอร์ไซค์วนไปวนมาร้อนจีเลย
ใช่ น้ำมันเขาจนหมดเกลี้ยงแล้ว <laughs> อ้าว
เราไปดู คือเรานอนนี่หลายวันแล้วนะเรายังไม่รู้เลยว่าตรงนี้มีตลาดนัดแล้วก็เขาไม่เปิดด้วยนะวันนี้เป็นวันจันทร์นะ <laughs> ก็ต้องอู้เหนือนะ เราจะซื้ออะไรไป นี่ขนมครกก็มี ให้ฉันหน่อยไหม <laughs> พี่ป๊อปหายไปไหน พี่ป๊อป
ไปเดินไปก่อน
ไป กินอะไร อันนี้จะเป็นไก่ทอด ว้าว หอมเลย ชอบเดินตลาดนัดอย่างเงี้ย มีลอตเตอรี่เลยนะ โอ้โห เวลาเดินตลาดนัดแล้วจะชอบแบบว่าของกินมันหลากหลายอ่ะในไทยเนาะ นี่จะเป็นอาหารเหนือนะเจ้า นี่ไข่ทรงเครื่อง พี่บ๊อบไป นี่ต้มมะระ นี่จะเป็นกับข้าว ตลาดนัดวันจันทร์ แม่นก็
นี่สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ตัวแต่บ่ใหญ่เนาะพอในใน
ตัวเต้ ตัวเต้กับตัวน้อยเนาะเคยเห็นกับเจ้าโอ้ยผักติดตามหน่อยเนอะเจ้ากดไลค์หน่อยเด้อ
เจ้า ติดตามอยู่เจ้าติดตามตลอดเจ้า ก็หันหันในนั่นเนาะในคลิปมันก็ตัวสูงอยู่นะ
เออตัวสูงแต่ว่าตัวบ่อ้วนเนาะ
เลยหันอยู่ที่ เจ้าบปแล้วก็มาอยู่นี่ได้ประมาณสิบเก้าปีแล้วเจ้า
จะ เจ้า กี่ปีแล้ว โอ้สิบห้าปีแล้ว
เจ้า
โอ้ดีจังเลย
ก็เลยติดตามปีตลอด <laughs> ก็เลยว่าเออ
โอ้ ดีดีดีได้เห็นวิธีต่างๆเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้าก็จะหันแบบพี่จะแบบว่าเออเชียงตุงประมาณนี้ก็เลยว่า
เจ้า
แอบติดตามเจ้าเจ้า
ชนบทอ่ะ
วันนี้นะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว
เจ้าเจ้าเจ้า
เดินตลาดกันเด้อเจ้า
โอ้มีโอกาสไปเที่ยวสปปลาว
เมื่อกี้เจอ เอฟซี ใช่เป็นอยู่สปปลาวเอาเปิดมาอยู่ที่นี่ได้สิบห้าปีแล้ว นี่อยากกินขนมจีนพอดีเลย กินบ่ โอ้ยนี่มีน้ำน้ำน้ำพัก น้ำพักก็มี น้ำพริกแดงผักกาดดองน้ำพักก็มีของอาหารเหนือเด้ย อุ้ยมีปลา
มีโอกาสไปเที่ยวสปปลาว
ไปไปได้ไปได้ถ้าเราเอาพาสปอร์ตเข้ามาไปได้แต่ตอนนี้เราใช้แค่มอเตอร์พาสเข้ามาชั่วคราว อุ้ยมะกอกก็มี
เราใช้พาสปอร์ตนี้ไปได้เนาะ
ไปได้เราข้ามตรงที่แม่น้ำของนี่ไปเลยที่เมื่อวานเราไปนั่นน่ะ ไปไหมล่ะ ไปเติมตังในไอ้ธนาคารไว้ให้เต็มล้านห้าก่อน เออ
ก็มี
น้ำปู งาใหม่ จะกินอะไรดีเนี่ยนี่ไก่หมดแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็สิ้นสุดที่ตลาดกัน อ้าวพี่ป๊อปหาย